และเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยที่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะที่ให้ใครข่มขี สลาเลือดทุกอย่างชาติ ข้าเมืองประเทศไทยทวีใจผู้
หัวใจของศาสนาพุทธ
ทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์
สวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิข้าพเจ้า พระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ทำมารยาทไทย ไหว้พระ
ไหว้พ่อแม่ และครูอาจารย์
อนุบาลไหว้พี่ป.1
สวัสดีครับ
ป.1 ไหว้พี่ป.2
สบายดี
ป.2 ไหว้พี่ป.3
นีฮาว
ป.3 ไหว้พี่ป.4
มิงกะลาบา
ป.4 ไหว้พี่ป.5
ซินเจ้า
ป.5 ไหว้พี่ป.6
ตัวอะไร
ไหว้ระดับเดียวกัน
สลามัดดาตัง
ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่
มุสะ
รับของจากผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ทำความเคารพ
สลามัดเสียง
นักเรียนทั้งหมดไหว้คุณครู
Good morning, teacher.
อัครศิลปินกองศาสตร์กองศิลป์การดนตรี
ลอยก่อบทกวีซึ้งกมลจากฟากฟ้า ถึงคนต้นไม้ทุกต้นขอยินดี รู้รักสามัคคีพอพอแห่งไทย เราประชาคารวะสาธุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดาชาชมชื่นชมสมใจ ถวายคนเดินชัยภูมิพลมหาราชา พระพีถวายรวมใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปากเปิดเรื่องของกีฬา ทำเรื่องสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา คนหลวงข้าวห่วงชาวนาชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวาเป็นปรัชญาสื่อฟ้าของปัตตภีไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ทรงมีคนที่คุ้มครองไทย
คุณลักษณะอนุประสงค์8ประการ
รักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นทำงานรักความเป็นไทยมีศีล
นะ
มีวินัยใฝ่เรียนรู้ผู้ทานนำโรงเรียนเจริญ ความรู้ผู้ทานนำสู่อนาคต
ค่านิยม2ประการ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใช้คิดอะไรให้ส่วนรวม
พระสูตรที่หนึ่ง
พระสูตรที่หนึ่งการตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือหนึ่งมารดา สองบิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการมากกว่าเช่นนี้ ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้ แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่น
ในศรัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา
ยังมารดา
ดาบิดาผู้ทุศีล
ให้สมาทานตั้งมั่น
ในศีลสัมปทา
คือความถึงพร้อมด้วยศีล
ยังมารดาบิดา ผู้มีความตระหนี่
ให้สมาทานตั้งมั่น
ในจาคะสัมปทา
คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค
ยังมารดาบิดาปัญญา
ให้สมาทานตั้งมั่น
ในปัญญาสัมปทา
คือความถึงพร้อม
ด้วยปัญญา
ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่า
อันบุตรนั้นทำแล้ว
และการตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา สาธุ